สวัสดีค่ะครูไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบที่แล้วคุยกับครูว่ายืนเหนือตัวเลขนี้เลย หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม จุด
อืม
แล้วก็หลังจากคุยกับครูจบลงไปเที่ยวเลย พอลงไปเที่ยวเสร็จมาเจอกับครูอีกทีนึง อ้าวกลับมาที่เดิม
กลับมาให้ครูเห็นกลับมาส่งการบ้านครู
<laughs> กลับมาที่เดิม ใครที่บอกว่าเอาวันนี้อยากจะส่งการบ้านครู เดี๋ยวส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ครูช่วยตรวจการบ้านให้ในหุ้นตัวไหน แต่การกลับมารอบนี้มีนัยยะหรือไม่ หรือเราต้องเปลี่ยนตัวเลขคะครู
เอ่อกลับมารอบนี้เราต้องเปลี่ยนตัวเลขนะคะเอ่อตัวเลขของรอบนี้เนี่ยก็คือในภาพของตัว เอ่อแนวที่เป็นแนวเบรกเนี่ยก็คือจะเป็นเอ่อหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามนะคะเอ่อถ้าทะลุผ่านหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสามเราก็จะไปมองที่หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้าค่ะก็คือเอ่อเซตรอบนี้ต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวเลขแล้วก็เอ่ออีกประเด็นหนึ่งนะคะสำหรับภาพของตัวเซตเนี่ยที่อยากให้ดูกันนะคะก็คือจะเป็นประเด็นของเอ่อการที่เราเห็นนะคะเราเห็นลักษณะของการทำหนึ่งสองหนึ่งสองที่ครูนับซ้ำเข้าไปนะคะมันจะมีกรณีนะคะของลักษณะที่เป็นเวฟสามแบบ Extend นะคะที่เราจะเห็นการทำหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสองย่อยแล้วก็หนึ่งสองย่อยก็คือในแต่ละดีกรีของหนึ่งสองเนี่ยมันก็จะมีการเอ่อย่อยลงมานะคะซึ่งเอ่อณปัจจุบันเนี่ยถ้าเราดูภาพของตัวเซตนะคะเราก็จะเห็นภาพที่เป็นหนึ่งสองสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ทำหนึ่งสองสามไปรวบขาเป็นหนึ่งสองสีเขียวนะคะแล้วตอนนี้เราก็จะมองว่าการขึ้นไปชุดนี้ยังอยู่ในอาณาเขตของตัวเวฟที่เป็นเวฟสามแต่เป็นลักษณะของหนึ่งสองหนึ่งสอง ที่เป็นย่อยลงมานะคะ
อ๋อ
แนวที่เป็นแนวเบรกก็เลยจะขยับขึ้นไปนะคะที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสาม ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่ไง เพราะฉะนั้นก็ ทำการบ้านอีกเหมือนเดิม
อือหือ
ใช่
แล้วก็ยืดยืดไปอีกหน่อยหนึ่ง ถึงจะเข้าจุดซื้อรอบใหม่
หนึ่งสามสองสามครูหมายถึงว่ามันอาจจะทำซับย่อยหนึ่งสองอีกทีป่ะคะ
อ่าถูกต้องค่ะก็คือทำสับย่อยที่เป็นหนึ่งสองอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วเอ่อ จากการที่เราดูภาพอีกอย่างหนึ่งนะคะเราจะเห็นว่าเอ่อลักษณะของหนึ่งสองหนึ่งสองย่อยตรงนี้มันจะมีการยกโลขึ้นไปนะคะยกไฮแล้วก็ยกโลขึ้นไปแล้วมันอยู่ในกรอบที่เป็นกรอบ
อืม
channel สั้นๆนะคะเราก็จะเห็นว่าพอแตะกรอบด้านล่างนะคะตอนนี้ก็เด้งกลับขึ้นมานะคะกรอบด้านบนเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงเป้าหมายแถวแนวฟิโบ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือแถว หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า ค่ะ
อืมจริงๆยังสวยอยู่นะ
อืม
ยังสวยอยู่ในภาพของ SET Index นะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแรงส่งที่จะกลับขึ้นไปได้ต้องอาศัยและต้องอาศัยทั้ง SET ห้าสิบ SET ร้อยแล้วค่ะครู
โอเคค่ะ ก็เอ่อเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว SET ห้าสิบ กันนะคะ ภาพของตัว SET ห้าสิบ ก็เอ่อทรงกราฟก็เหมือนกันนะคะ ก็คือทำหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะ ซึ่งในเอ่อ SET ห้าสิบ เนี่ยแนวที่เป็นแนวเบรกจะอยู่ที่แปดร้อยหกสิบ แปดร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ถ้าทะลุแปดร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเราถึงจะมองขึ้นไปที่เอ่อแนวฟิโบนะคะ แนวฟิโบสองหกหนึ่งจุดแปดจะอยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบเจ็ดค่ะ
อืมหืมอืมก็ภาพก็ไม่ได้ดูแย่เหมือนกันนะอะ
ฮะ
ดูดีดูดีอยู่
เพียงแต่ลุ้นเหนื่อยไง SET ห้าสิบอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ คือพอมันทำลักษณะของการ sideway เป็น sideway up เราก็จะแบบลุ้นเหนื่อยนิดนึงนะคะ
อือหือ
อืม
แต่ถ้าพูดถึง SET ห้าสิบแปลว่าเราก็ต้องไปดูหุ้นในห้าสิบตัวเนาะหลักๆในในของเขาเองแต่ว่านันจะเห็นตัวแบบแบงก์ก็แข็งเหมือนกันนะตอนนี้ก็ไม่ได้แย่อะไร
แล้ว
ไอ ซี ที ก็ดีอยู่ มีพี่ใหญ่อย่างเดลต้าด้วย
ใช่อืมที่แบบดูแข็งแกร่งนะคะ
อืม อืมพอจะลุ้นได้นะคะ
อืม
ค่ะ
อ่ะเซ็ตร้อยแล้วค่ะครู
เอ่อภาพของตัวเซ็ตร้อยนะคะก็เป็นเหมือนกันเลยนะคะก็คือจะทำอ่าลักษณะที่เป็นหนึ่งสองหนึ่งสองนะคะซึ่งมีแนวเบรกอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะถ้าเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะไปมองแนวฟิโบสองหกหนึ่งจุดแปดจะอยู่ที่หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ค่ะ
อืมหืม SET ร้อย SET ห้าสิบดูดีเอสเซตล่ะคะกลางลงมาหน่อย
โอ้ <laughs> ภาพของตัว เอส เอส เนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเพราะว่ายังหักหัวลงเราก็ยังคงมองเป็นลักษณะของตัว wave สองนะคะซึ่งลงมาเนี่ยต่ำกว่าแนวฟิโบ หกสิบเอ็ดจุดแปด เอ่อแนวฟิโบถัดมานะคะก็คือแนวฟิโบที่ เจ็ดสิบแปดจุดหก อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะอันนี้ก็จะเป็นแนวรับของตัว เอส เอส ค่ะ
อือหือก็จริงๆมันเช็คจากหุ้นในพอร์ตเราได้แหละเวลาที่ตลาดหุ้นมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครูตัวที่เราถืออยู่อ่ะมันไปด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะถ้าเราแบบเอ่อเทรดพวกหุ้นที่อยู่ใน SET ห้าสิบพวกเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเอ่อส่วนมากเนี่ยพอร์ตเราจะไม่ค่อยลงแต่ถ้าเป็นหุ้นตัวเล็กนะคะโอ้แบบพอร์ตอาจจะเละเทะ
อืม
ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
อืมอ่ะนี่เป็นภาพรวมมาคุณผู้ชมส่งการบ้านมาได้เลยนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปตรวจการบ้านคุณผู้ชมเดี๋ยวขอไปดูทองคำหน่อยค่ะครู
โอเคค่ะ
อื
ก็
ม
ภาพของตัวทองคำนะคะทองคำเนี่ยถ้าเราดูใน time frame ที่เป็น time frame month เราก็จะเห็นเป็นการลงไปทำในส่วนของตัว wave สี่นะคะใน week ก็มองเป็นลักษณะของตัว wave สี่ซึ่งเอ่อกรณีที่เราเห็นสีน้ำเงินนะคะ ในการทำสองของสีน้ำเงินเนี่ยเป็นรูปแบบที่เป็น simple wave สี่นะคะที่เอ่อเป็น Complex นะคะ ก็จะมองว่า wave สี่เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัว Complex Complex คืออะไร Complex คือการ sideway ออกข้างนะคะนานๆ
อืม
อันนี้ก็คือเอ่อในเงื่อนไขหรือรูปแบบที่เอ่อรูปแบบของตัว Elliott Wave นะคะ ถ้าสองเป็น Simple สี่มักจะ
สี่จะเป็น complex
อือหือ
Complex นะคะ
อืม
พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเอ่อตอนเนี้ยถ้าเราดูนะคะใน time frame ที่เป็น time frame daily chart แล้วก็ดูซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะสำหรับการที่เราจะเข้าไปเทรดเนี่ยเราก็จะเห็นภาพที่เป็นภาพสั้นๆนะคะเอ่อณภาพสั้นๆของเขาตอนนี้ในการทำของ wave ของตัว wave สี่เนี่ยก็คือลงมานะคะทำเป็นลักษณะของตัว เอ บี ซี ซึ่งยังไม่จบ cycle นะคะแต่เห็นใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะคะที่ทำ เอ บี ซี แล้วมีการจบ cycle ใน time frame หนึ่งชั่วโมง เกิด bullish div นะคะแล้วชุดนี้เป็นการ sideway ออกข้างนะคะซึ่งการ sideway ของชุดนี้ถ้าเราดูนะคะเราจะเห็นว่ายังต่ำกว่า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย แต่
อืม
พยายามที่จะเบรกด้านบนนะคะพยายามที่จะแบบยืนให้เหนือ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย ถ้าเบรกที่เอ่อ สี่พันสามสิบแปด ขึ้นไปได้นะคะเราก็จะไปมองที่ สี่พันหนึ่งร้อยสี่ นะคะก็คือเป็นกรณีที่จะทำลักษณะของการ sideway ต่อไปสำหรับในภาพของตัว wave สี่นะคะหรือถ้าหลุดนะคะถ้าหลุด low ด้านล่างนะคะที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยเราก็จะมองลงมาที่ สามพันแปดร้อยสิบ นะคะอันนี้ก็จะเป็นภาพของ time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงในลักษณะของการ trading นะคะเราก็มองทั้งสองทางอยู่นะคะสำหรับภาพตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครูถ้า day เป็นสี่ complex ตัวที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเวลาที่เราเทรดเราอาจจะต้องขึ้นไปถึง ที พี แล้วทำกำไรเร็วๆนิดนึงไหมคะครู
อ่าถูกต้องค่ะถึง ที พี แล้วควรที่จะต้องทำกำไรคือตอนนี้เราอาจจะหาณปัจจุบันเนี่ยถามว่าเราเจอจุดที่เป็นจุดต่ำสุดของเอ่อ time frame day หรือยังสำหรับครูครูมองว่ายังไม่เจอนะคะเพราะว่าทำไมถึงยังไม่เจอเพราะ
อืม
time frame day เนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมายังไม่ถึงโซนสามสิบนะคะตรงนี้ครูมองว่าอาจจะเป็นแค่การทำนะคะ เอ บี ซี แล้วรวบขาเป็น A เด้งขึ้นไปทำ
อืม
B แล้วก็จะลง C เพื่อเอ่อทำในส่วนของตัว sub wave สี่หนึ่งขาแล้วให้ อาร์เอส
อืม
ไอ เนี่ยลงมาโซนสามสิบก่อนนะคะเพราะกรณีที่เป็นเอ่อ complex เนี่ยเราจะเห็น อาร์ เอส ไอ นะคะใน time frame day เนี่ยตีบนตีล่างก็คือจะทำลักษณะของตัว
อืม
อาร์ เอส ไอ ที่เป็นรูปแบบของการ sideway นะคะ
อืม
เอ่อพอไปอย่างนั้นเนี่ย ใน time frame day เนี่ยก็เลยยังคงมองว่ายังลงไม่จบ แต่ว่าอาจจะมีการเด้งขึ้นไปนะคะ เพราะว่า time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาส่งสัญญาณตามเงื่อนไข สี่ ข้อที่เราดูกันไว้นะคะ ก็คือเอ่อเริ่มส่งสัญญาณไปแล้ว สาม ข้อนะคะ รอข้อที่ สี่ แค่เบรกในส่วนของตัวหัว
เบรกหัวเว็บหนึ่ง
wave หนึ่งมันก็จะขึ้นไปนะคะ
อืม
ก็คือทำในส่วนของตัว sub wave สาม หนึ่งชุดแบบนี้ค่ะ
อือหือ
อืมค่ะอ่ะดูบิตคอยไหม
ดูจะบอกแล้วว่าอยากดูบิตคอยเป็นยังไงบ้างตอนนี้
โอ้ยบิตคอยนะคะเอ่อภาพของตัวบิตคอยเนี่ยใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะใน time frame week เนี่ยเราก็จะเห็นว่า cycle ที่แล้ว B เป็นลักษณะ strong B นะคะ cycle ปัจจุบันเนี่ยก็เห็น B ที่สูงกว่า wave ห้านะคะส่วน time frame day นะคะเอ่อชุดที่เป็นชุดสั้นๆนะคะใน time frame day เนี่ยเราก็จะเห็นว่าขึ้นไปเนี่ย B ก็จะทำ strong B อีกหนึ่งชุดนะคะที่สูงกว่า
อืม
wave ห้าเหมือนกันนะคะแล้วหลุดในภาพของตัว wave A ลงมา แล้วพอหลุด A เนี่ยเขายังยังยื้อไม่ยอมให้หลุด มีเด้งกลับขึ้นไปณปัจจุบันเนี่ยสำหรับตัว Bitcoin นะคะ เราก็จะมองว่าเป้าหมายในส่วนของการลงเนี่ยใน time frame day เนี่ยก็คือจะอยู่ที่แนว Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ
ค่ะ
ลงจบหรือยังใน time frame day ตอนนี้มองว่ายังลงไม่จบเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ใน time frame day ยังไม่ถึง สามสิบ ก็เลยยังลงไม่จบสำหรับในภาพของตัว Bitcoin ใน time frame daily chart ค่ะ
อืม
อืมมันดูมีโมเมนตัมทางไหนมากกว่าเราพอดูได้ไหมคะ
เอ่อตอนนี้มีโมเมนตัมทางฝั่งที่เป็นฝั่งขาลงนะคะ เพราะว่าคุณแนนสังเกตดูว่าเขาต่ำกว่า อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า กับ สองร้อย ลงมาแล้วนะคะ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะมองเป็นลักษณะของเทรนด์ที่เป็นเทรนด์ขาลงสำหรับภาพของตัว
อืม
Bitcoin ค่ะ
อืมโอเคค่ะจริงๆอยากดูอีกอย่างแหละก่อนที่จะไปส่งกันบ้านสั้นๆได้ไหมอยากดู silver อ่ะ
อ่ะ ได้ได้ได้
เอ่อได้เลยค่ะภาพของ
พักนี้แอบดู silver อยู่
โอเค เอ่อ silver นะคะ
วี ไอ สายซิ่งจริงๆเลย
พี ไอ สายซิ่งมากค่ะ เอ่อ silver เนี่ยก็จะมองคล้ายๆกับภาพของตัวทองนะคะในลักษณะของการ
อืม
trading เนี่ยใน time frame ที่เป็น time frame day นะคะตอนนี้เราก็จะเห็นว่าลงมาเนี่ยยังไม่ถึงโซนที่เป็นโซน สามสิบ นะคะแต่ใน time frame ที่เป็น time frame หนึ่งชั่วโมงเอ่อภาพนี้เราจะเห็นลักษณะของการเกิด bullish div นะคะแล้วก็ทำหนึ่งย่อสองนะคะแล้วก็ sideway อยู่มองสองรูปแบบนะคะก็คือถ้าเบรก สี่สิบเก้าจุดสามหนึ่ง ขึ้นไปได้นะคะเราก็จะมองเป็นการขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave สามกับอีกแบบนึงนะคะหลุดตรง
อืม
low ที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ห้า นะคะลงมาเนี่ยอันเนี้ยมองว่าลงต่อนะคะเพื่อที่จะลงให้ time frame day เนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมาโซนที่เป็นโซน สามสิบ ค่ะ
ค่ะ
อืมอื
โอเค
อ่าเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะเดี๋ยวคุณผู้ชมเอาไปเอาไปวางเป็นกลยุทธ์ของคุณผู้ชมแล้วกันนะคะ มาที่การบ้านส่งมาตัวหนึ่งเอาเปิดดูแล้ว บี เอ็ม ค่ะครู
บี อี เอ็ม นะคะ เอ่อภาพของตัว B บี อี เอ็ม นะคะใน time frame ที่เป็น time frame เอ่อ week นะคะเราจะเห็นเป็นลักษณะของการจบ cycle เกิด bullish ได้ใน time frame day ทำหนึ่ง sideway สองนะคะใกล้ที่จะเบรกในส่วนของตัวหัว wave หนึ่งนะคะซึ่งเอ่อถ้าเบรกในส่วนของหัว wave หนึ่งขึ้นไปได้เนี่ยเราก็จะครบตามเอ่อเงื่อนไขข้อที่สี่นะคะเอ่อถามว่าสามารถที่จะทำในส่วนของตัว risk reward ratio ได้หรือเปล่านะคะ อันนี้สามารถที่จะทำ risk reward ratio ได้นะคะ เพราะว่าเราเห็นในส่วนของตัวเป้าหมายแนว Fibo ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด
อืม
เราเห็นในภาพของตัว low ก่อนหน้านะคะเอ่อ low ก่อนหน้าจะอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นะคะ ตอนนี้ risk reward ratio เนี่ยจะอยู่ที่ สอง เท่านะคะ ก็คือ upside เนี่ยก็คือเอ่อ reward เนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ risk จะอยู่ที่ สามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
อืมหัวเวฟหนึ่งจะอยู่ที่ห้าบาทหกสิบนะ
ค่ะ
ห้าบาทหกสิบ
คะไม่นับหาง
ใช่ค่ะ
นับแค่ราคาปิดตอนนี้อยู่ที่ห้าบาทห้าสิบห้า
อือหือ
คุณผู้ชมก็ถ้าวางแผนเอาไว้คุณผู้ชมก็แค่วางแผนแล้วเดี๋ยวสี่โมงค่อยมาดูอีกที
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะครูไก่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ